สวัสดีค่ะ พบกับโชติมานะคะ จากที่เราไปเที่ยวกัน 5 วัน เรากลับมาวันนี้ น้องบลูเบอรี่ น้องบลูเบอรี่ออกมาแบบว่า คือออกดอกอะเขาออกมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ตาเนี้ยว่าเขาเขียว เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าม่วงแล้วอะสีคือแบบกินได้แล้ว เราจะมาเก็บน้องบลูเบอรี่กันจ้า นี่ เก็บ เพราะถ้าเราไม่เก็บอะก็จะมีนก ก็เก็บได้เป็นบางเม็ดเนาะ บางเม็ดก็ยังเขียวอยู่นะ จะมีนกมีกระต่ายเนาะ เราก็ไม่อยากให้นกให้กระต่ายกินเนาะ เราก็อยากกินเองมากกว่า และอีกอย่างหนึ่งของเราไม่ใส่อะไรนะ ที่เขาฉีดน้ำยากันนะเราไม่ได้ฉีดยาด้วยนะ เราก็แค่รดน้ำเฉยๆ แล้วน้องก็ออกมาแค่ปีละครั้งนะคะ ไม่ได้ออกตลอดทั้งปีอะไรอย่างนี้นะ น้องจะออกมาเนี่ยปีหนึ่งก็คือจะมีครั้งนี้ครั้งเดียว พอเก็บหมดแล้ว จะออกอีกทีก็คือปีหน้า น้องจะออกแค่ปีละครั้ง อุ้ยนี่ อันนี้ สวยสดงดงามอุ้ย เดี๋ยวเอาไปปั่น เอาไปปั่นก็อร่อย กินสดก็อร่อย งั้นเดี๋ยวเราขอเก็บให้มันถนัดถน่วงก่อนเนาะ เต็มต้นเลย เต็มต้นเลย ขอเก็บให้หมดก่อนนะคะ ต้องดูนะคะ เราก็จะเก็บไอ้ลูกที่มันเนี่ยเป็นสีม่วงๆแล้วนะ มันไม่ได้เก็บได้ทุกลูกนะ เพราะว่าบางลูกก็ยังเป็นเขียวอยู่ บางลูกก็ยังแบบตูดแดงอยู่ เราก็ไม่เก็บนี่เราเอาม่วงแบบนี้นะ อันนี้ก็คือแบบว่าไม่ได้ใส่สารเคมีอะไรนะคะ เดี๋ยวมาชิมให้ดู ไม่ต้องล้างเลยอะสะอาด ฝนตกทุกวัน อร่อย หอม อร่อย อร่อย เราก็จะมาเก็บลูกที่มันเป็นแบบเนี้ย ม่วงทุกลูก ม่วงทุกเม็ดอะไรอย่างเงี้ย เอ้ย ม่วงทั้งเม็ดอะไรอย่างงี้เนาะ เนี่ยก็จะหลุดง่าย ว้ายหล่นใส่มือหล่นได้ไง หล่นหล่นหล่น สวยมะเม็ดสวยมะ เฮ้ยอันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นเม็ดอย่างเงี้ยมันจะยังเปรี้ยวอยู่เนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันจะยังเปรี้ยวอยู่ ใช่ เต็มไปหมดเลยอ่ะ เฮ้ย เต็มไปหมดเลยค่ะ ไปดูต้นเล็กๆสิต้นเล็กๆของเราอันนี้ไม่มีลูกอันนี้หลายปีแล้วแต่ว่าน่าจะตาย อันนี้เนี่ยออกลูกแล้ว ออกลูกแล้วแต่ยังไม่เขียวเอ้ยยังไม่ม่วงออกลูกเขียวแล้วแต่ยังไม่ม่วงเนี่ยมีหลายต้นอยู่นะเพราะเป็นคนชอบกินบลูเบอรี่ นี่ก็บลูเบอรี่ 1 2 3 4 5 6มี6ต้นนะคะบลูเบอรี่ที่บ้านที่ปลูกเอาไว้ แล้วก็มีต้นเชอร์รี่ด้วยเชอร์รี่นี่ก็เอามาปลูกเหมือนกัน <laughs> ออกมา2เม็ดอยากลองชิมไหมว่าเม็ดเล็กๆนี่มันจะแบบเป็นยังไง มาเดี๋ยวชิมให้ดูว่าเม็ดเล็กๆเนี่ย มันจะกินได้หรือยังนะ หวานอ่ะ หวานเฉย นึกว่าจะยังกินไม่ได้นะเนี่ย หวานเฉยอ่ะ อร่อยเฉย ทั้งต้นมี2ลูกโตเอ้ยหมดแล้ว <laughs> นี่ค่ะบลูเบอรี่ได้ครึ่งกะละมังเลยนะเห็นแบบนี้ได้ครึ่งกะละมังเลยนะแล้วก็ยังเหลืออีกเกือบเต็มต้นเลยนะเดี๋ยวไว้ประมาณ 2-3 วันเดี๋ยวก็สุกเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้เราไปทำบลูเบอรี่ อะไรดีนะ กล้วยหอมมะกล้วยหอมบลูเบอรี่มะก็น่าลองนะแบบกล้วยหอมเค้กกล้วยหอมแล้วก็ใส่บลูเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยไปลองทำกันค่ะพอเราทำเค้กกล้วยหอมเสร็จแล้วนะคะเราก็มาแต่งหน้ากันเลยจ้า แต่งหน้ากันเลย เราก็จะเอาไปอบพร้อมๆกันนะคะอันนี้มันก็จะเป็นแบบผลไม้อบเนาะเดี๋ยวดูสิเป็นแบบไหนใส่เยอะๆเลยชอบกินมันก็จะออกเปรี้ยวๆหวานๆเนาะ ชุบชุบ ชุบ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  ชุบชุบ
This is Patagonia.
<laughs> โอเคเข้าเตาอบกันเลยค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูกันซิว่าอุ๊ยเป็นยังไงเหมือนจะแข็งๆไหมเนี่ย เดี๋ยว เอามันออกมาตัดก่อนนะว่าเป็นยังไง อบนานไปหรือเปล่ากล้วยแข็งเลยปะ <laughs> นี่นะคะออกมา กล้วยบลูเบอรี่มาชิมกันค่ะ กล้วยบลูเบอรี่
Members of your family
อร่อยมากยกนิ้ว